ยายเสา ฝันบ่ บ่ฝันติ <laughs> อาจารย์ โอ้ย เขาก็อยากนอนเฮียนเขา เทียม นั่งลง เทียม เทียม มานั่ง มานั่ง มานั่งเร็ว มานั่ง มานั่ง มานั่งลงดีๆ อ้าว ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันอังคารที่ 28 เดือนพฤษภาคม 2567 ตรงกับวันแรม 6 ค่ำ เดือน 6 ปีมะโรง ตั้งใจสมาทานศีล รับพร อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ
เอวะ ทวะยะนัง
Bhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. ไหว้พระดีๆ ยิ้ม Yassādāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยมเป็นผลสำเร็จ อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง เอาอาหารไปกินเด้อ เหลือก็ห่อเมือ อย่าเหลือใส่ถ้วยไว้ เสียดาย จิ้ม นี่ไหม จิ้ม เอาน้ำส้ม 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 ไปกินกับขนม อย่าดื้อนะ อีปู่ตีเด้